ถ้าโยมผิดศีลห้าแต่โยมทำสมาธิดีสั่งสมสุตตะได้ทำสมาธิพ้นอบายได้และเป็นอริยบุคคลได้ด้วย พุทธเจ้าตรัสไว้กับพระอานนท์บุคคล10จำพวกในโลก นะ ดังนั้นการทำสมาธิมีอานิสงส์มากกว่ารักษาศีลเป็นพันเป็นหมื่นเท่า โยมต้องฝึกทำสมาธิฝึกสั่งสมสุตตะคือได้ยินได้ฟังคำสอนพระตถาคตให้มาก นะเดี๋ยวมันจะไปเกื้อกูลการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้เอง เข้าใจไหม มันจะเกื้อกูลกันไปเกื้อกูลกันมานะ ถ้าศีลห้ายังบกพร่องถามว่าภาวนาได้ไหมได้ โยมไม่ต้องรอ นะ เรากำหนดรู้ลมหายใจได้เนี่ยถ้าเรายังบกพร่องศีลอยู่ยังหายใจอยู่ก็รู้ลมหายใจได้ คือถ้าไปรอกันเดี๋ยวไม่ได้ทำไง มนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มจากศีลสมาธิปัญญาหรือปัญญาศีลสมาธิก่อนก็ได้ หรือสมถะกับวิปัสสนา มรรคมีองค์8เนี่ยเริ่มจากปัญญาก่อน นะ2ข้อแรกเป็นปัญญา3ข้อกลางเป็นศีล3ข้อท้ายเป็นสมาธิ ส่วนมรรค8พอพูดย่อเหลือ3จะพูดศีลมาก่อนศีลสมาธิปัญญามรรค8พูดเหลือ2จะพูดสมถะคือสมาธิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวิปัสสนาคือปัญญา อะไรเริ่มก่อนก็ได้คนนี้ยังไม่พร้อมศีลทำปัญญาทำสมาธิไปเลยพุทธเจ้าเรียกว่าให้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่โดยปกติศีลเป็นพื้นฐาน ถ้ามนุษย์ปกติผู้เจ้าสอนจะสอนศีลก่อน ตามด้วยสมาธิและปัญญา แต่ถ้าเขายังไม่พร้อมไม่เป็นไร สัมมากัมมันตะศีลห้าสามข้อแรกเอาแล้วอีก2ข้อไปไหนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอา3ข้อแรกก่อน ดังนั้นใครสะดวกข้อไหนทำตรงนั้นก่อนเข้าใจไหม